สวัสดีค่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วเรื่องผูกสายชุงอ่าว่าวนะคะ ดิฉันได้พูดผิดนะคะ พี่หลีทำถูกแล้วแต่ดิฉันพูดผิดนะคะ ทุกคนเรื่องที่ว่าอ่า ถ้าว่าวเอียงไปทางซ้าย ดิฉันไปพูดว่าให้หันไปทางขวาความจริงไม่ใช่นะคะ เวลา อ่าว่าวเอียงไปทางซ้าย ก็ให้ดึงสายชุงไปทางซ้าย ว่าวเอียงไปทางขวาก็ให้ดึงสายชุงไปทางขวานะคะ ถ้าเอียงนิดนึงก็ดึงมานิดนึง ถ้าเอียงมากก็ดึงมากอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนเนาะ ดิฉันขอพูดใหม่นะคะ พี่หลีทำถูกแล้วแต่ดิฉันพูดผิดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะ เริ่มอันดับแรกนะคะ เจาะรู ตรงนี้นะคะ เจาะรูตรงหว่างหัว เนี่ยค่ะ ดูตามภาพเลยนะคะ ทุกคน ดิฉันน่ะไม่ใช่คนทำว่าวนะคะ ก็แค่มาพากย์เสียงให้เขานะคะ ทุกคน เพราะคนที่ทำว่าวจริงๆเขาก็ไม่พูดค่ะ นี่ค่ะ ก็ผูกแบบนี้นะคะ ผูกวางหัวตรงนี้ค่ะ ใช้สายเชือกเส้นเดียวนะคะ เจาะรูค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ เจาะรูเล็กๆค่ะ นะคะ เจาะให้เลยเชือกมานิดนึงนะคะ ก็มัดมัดให้แน่นเลยนะคะ พี่หลีก็มัดสายชุงแบบนี้มา สามสิบห้าปีแล้วนะคะ ก็มัดแบบนี้ค่ะทุกคน ดึงประมาณนี้นะคะ ทุกคนดูช้าๆแล้วก็ทำตามค่ะ ดิฉันไม่พูดมากค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่ค่อยรู้ค่ะ นะคะ ถ้าว่าวเอียงไปทางซ้ายก็หันไปซ้ายค่ะ ว่าวเอียงไปขวาก็หันไปขวา คือถ้าเอียงนิดนึงก็หันไปนิดนึงนะคะ เชือกถ้ามัดแบบนี้มันจะสามารถ มันจะไม่ผูกตายนะคะ มันจะสามารถดึงได้นะคะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นก็ใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งนะคะ เจาะรูด้านล่างตรงนี้ค่ะ เจาะรูด้านล่าง ผูกกับตัวโครงตรงนี้เลยนะคะ เจาะใต้ปีกล่างนะคะ นะคะ ตรงนี้มัดให้แน่นเลยนะคะ มัดเสร็จค่ะ ก็พี่หลิงจะผูกปมนิดนึงนะคะ ผูกปมไม่ให้ด้ายมันลุ่ยค่ะ แล้วก็ เอามามัดในส่วนที่ ข้างบนนะคะ ที่เรามัดเสร็จแล้ว มัดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแน่นมาก เสร็จแล้วก็ ขมวดอีกทีนึงนะคะ ดูตามภาพนั้นทุกคน นะคะก็ดึงแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเขาสามารถเลื่อนได้นะคะ เลื่อนขึ้นบนลงล่างได้นะคะ ขึ้นบนลงล่างได้ ซ้ายขวาได้นะคะ ถ้ามัดแบบพี่หลีสามารถดึงขึ้นบน ลงล่างซ้ายขวาได้ เนี่ยค่ะ พี่หลีก็ผูกแบบนี้มาสามสิบห้าปีแล้วนะคะ ตอนนี้พี่หลีอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ ผูกว่าวแบบนี้มาตั้งแต่อายุหกขวบนะคะทุกคน พี่หลีทำว่าวเป็นตั้งแต่หกขวบนะคะ ประมาณนี้ค่ะทำเล่นนะคะ ไม่ใช่